เอ้ยสามีกินอาหารเสาร์ อาหารตอนสิเขาสวนของคุณแม่พรแสวงสิพากันไปได้บัดนี้ซองเต่าตายาย มันบ้านเมืองก็ได้ ไปเต็งเรียกมันไปหอดสวนเลยเด้บัดนี้บัดนี้บัดนี้หอดสวนแต่บางทีบรรยากาศพี่น้องเอ้ย บรรยากาศอยู่ในสวนก็ได้ ว้าแม่นดอกซากุระเด้ ต้นไม้ต้นตอกก็ดีคุณนะ งามแท้ละบัดนี้ โอ้ยสีงามแท้เด้งามงามเด้อพี่น้อง อยู่ดีมีแห้งเด้อเห็นกูเหมือจังสิ ไปไปกูปอไป บรรยากาศ งามแท้มื้อนี้ เอาสวนคือ ไปตาบ่อยากออกแท้คือดีแท้ น้ำค้างลงตัวเลยนี่ โอ้ต้นมะม่วงกำลังแตก กำลังแตกยอดหลอดตายไปที่สัตว์ ได้กินน้ำค้าง เฮ้ย น้ำค้าง เฮ้ยน้ำค้างบ่ธรรมดาได้พี่น้องเลย น้ำค้าง หย่อยได้นี่ น้ำค้างหย่อยได้พี่น้องได้ต้นมะม่วงนี่ อืม บรรยากาศ ดีไรยังวะ เปิดประตูก่อนมาหอดสวนล่ะ คือเก่าโห อะ เสือลุงซ่านบนเอากลับดิ มาสัตว์ละตัวแบบ อืม อืม หาแมวกับหมาบัดนี้เอา เอาแมวกับหมาหยอกกันเด้อบัดนี้ อืม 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 นี่เนาะบัดนี้เนาะ มื้อนี้สิพา กันเอาน้ำขึ้นโอ่ง น้ำมันบ่พอนี่โอ่ง นี่ โอ่งนี่ ดูดจากซากขึ้นมา พี่น้องเฮ้ยนะ ดูดจากซากขึ้นได้บัดนี้ เอ๊ะน้ำขังดีเมื่อคืนนี่หนาวหนาวเบิดเลย ย่างตาม โอ้ หลอดเด้อหลอดเด้อทุเรียนต้นนี้ เก่าละ มันคือดีแท้บรรยากาศจังสิ <coughs> ต้นยาง ต้นยางโอ้ยน้ำค้างน้ำค้าง โอ้ยงามงามงาม พามาเบิ่งมาชม อีกสามสิบปี ใหม่นี่ก็ตัดขายได้บัดนี้ อืม บรรยากาศหลายอย่างดีแต่พาชมสวนเด้อพี่น้องเด้อบรรยากาศยามเช้า โอ้ยน้ำค้างลงพุ่นนะ อืม โอ้ยดีแต่ แต่เว้น เอ้ย ดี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 หลาย พาชมสวนนี่พี่น้อง พาชมสวน มีสวนอ้อย สวนกล้วยสวนทุเรียน สวนยาง สารพัดปลูกอยู่ในนี่ อืมพี่น้องเอ้ย ต้นไผ่ อืมสวนสามสิบกว่าไร่อยู่ในนี่ เอ้ย งามหลายยังวะ โอ้ยหุ่นตะเวน กำลังส่องแสงประกายพุ่นนะ อืม งามเด้ งามหลาย พยาบาลเขาเฮ็ดหยังเนาะบัดนี้ทาง อืม เย็นเป็นสุขพี่น้องเอ้ย เอาพ่อใหญ่จิฟันหยังบัดนี้ฟันกล้วย อืม ยังว่านี่ล่ะวิถีคนเฮ็ดสวน จับมีดจับผ้าได้ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ เป้าไม้จักเฮ็ดหยังเฮ็ดไปเรื่อยๆแล้วคนชาวสวนเนาะ สิให้คือคนนั่งออฟฟิศมันบ่ได้เลยเนาะพี่น้องเอ้ย บัดจักพามาเบิ่งหยังเพราะว่าจักสิเบิ่งหยังเนี่ยเบิ่งคนในสวนก็สิเบิ่งสิตีเบิ่งอ้อยเบิ่งกล้วยเบิ่ง <coughs> หมามื้อนี้สิดูดน้ำก็ยังวะ ดูดน้ำเข้าสวนนี่แหละเข้าแท่งนี่แหละ แท่งน้ำว่านนี่ ใส่น้ำหลายตายซะเนาะทุเรียนก็ได้ เลี้ยงน้ำ ต้นทุเรียน อ้าวบ่ได้ถอดกุญแจ จะบ่จะบ่ถอดกุญแจติพอมึง รถบ่ติดแต่บ่ได้ปิดไฟซ้ำ โอ้ยสร้างเป็นบัดนี้ สตาร์ทบ่ติดได้รถนะ เลี้ยงหมาเลี้ยงหมา โอ้ยมันจะเพิ่งก็ได้ แต่ อ่ะเพิ่นเลี้ยงหมาเพิ่นบัดนี้ เออ เออ <laughs> เลี้ยงหมาแบบลูกทุ่งอย่ามาว่ากันเด้อพี่น้องเอ้ยสิว่าเลี้ยงหมาคือโยนให้หมาหมามันก็กินจังซี่ล่ะหมาบ้านนอก อย่าให้เลี้ยงอยู่ในห้องออฟฟิศ กินดี <laughs> วิถี ไปบัดนี้ เบิ่งสิเบิ่งแมว ปิดไว้
ตัวนี้มันไม่ค่อยได้กิน
หืม นะหมากับแมว มานำกันบัดนี้ อืมทองคำ เอากินนำกันเด้อบัดนี้เด้อลูก เอากินนำกัน เอากินนำกันเด้อบัดนี้เด้อ